สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพารวย channel ครับ มื้อนี้แอดกับพาพี่พาน้องมา ที่สถานธรรมของแม่ชีดมเนี่ยแหละครับ สถานธรรมเทพสิริมงคลครับ เอามื้อนี้กลับมาหอดมาถึงแม่ชีเพิ่นแล้วครับ อาจจะมีแนวทางดีๆฝากพี่น้อง FC คือเก่าล่ะครับมาย่ำได้แม่ชีเราก็มีแนวทางดีๆฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับเอามื้อนี้ แม่ชีเพิ่นสิมีแนวทางจังไดมาฝากก็ตามแอดมาครับมาฟังมาเบิ่งนำกันครับ ครับนี่แหละครับกำลังเริ่มพิธีครับ เป็นพิธีอัญเชิญ พระแม่ธรณีครับเพิ่งได้มามื้อนี้ยกๆครับ
ญาติธรรมเพิ่นก็มาขอเพิ่ง พาใบบุญ น้ำลูกน้ำหลานนี่ละ ลูกหลานก็บ่ทันได้มีหยังดอกมาฟ้าๆฟังๆ ขันหานี่ละตั้ง แทนจิตแทนใจแทนความงามความดีของลูกของหลานเด้อ แม่ชีขออนุญาตก่อนเด้อบัดขออนุญาต
ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือ สมเด็จองค์ประถมบรมพระมหาจักรพรรดิครับ รังสีสี่ครับ จักรพันธ์รังสีสี่ครับ อันนี้ก็อยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมของแม่ชีดมครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับพี่น้อง FC แอดมาตั้งแต่เป็นฐานอยู่ กลับมาอีกเที่ยวนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ก็ถือว่าศรัทธาเพิ่น มีหลายครับญาติธรรมเพิ่นมีหลายของแม่ชีดมนี่ครับพูดถึงว่าตัวเลขแนวทางของแม่ชี ก็เข้ามาเรื่อยๆครับก็มีเข้ามีหลุดอยู่เรื่อยๆล่ะครับ ตัวเลขแนวทางของเพิ่น ส่วนมื้อนี้แม่ชีเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง FC ก็เลี้ยวก็คอยไปฟังเบิ่งนำกันครับ
แต่ว่าเจตูเห็นเลขเด้อพี่น้องเด้อ เฮาอย่าฝ่าเว้าแห้งเฮาถ้าเบิ่งทะลุนว่าตัวเลขสิตรงกันกับแม่ซี่บ่
ค่ะ
เอาเฉลยพี่น้อง
12บ่เจ๊
72
72
72 12
712 712 3ตัว
ไป
7นั่นว่า7
ข้างเทิงนี่เป็น7เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อันนี้เป็น1อันนี้เป็น2ค่ะ
ค่ะ
172หรือว่า271ค่ะ
แต่ว่า12นี่งามเนาะเจเนาะ
แมน แมนค่ะ
712ครับ
แต่เฮามารอลุ้นว่าสิตรงกันกับเลขแมซี่บ่
คือออกมางามคัก
งามบ่
เจ๊ตู่กำลังสิกิน
อ๋อ
กำลังสิกินเห็นก่อน
กำลังสิปาดบ่ครับเนี่ย
แมน
ป้าเลขสองคืองามคัก
พอดีกับ แม่ซี่เพิ่นนำแม่นางกวักเขามาใหม่ๆ
แม่ธรณี
เท่า แม่ธรณีเขามา เพิ่นนำแม่ธรณีเขามาเพิ่งจะแล้วมานั่งปุ๊บแม่ชีเอิ่นไปบอกม่วง เจตูกำลังสิเอาขึ้นมาปาด เดี๋ยวเห็นเลขก้อนพี่น้อง
ครับสวยครับ
อ๋อตัวใหญ่เนาะเจ๊เนาะ
ตัวใหญ่
712 ครับ
บักม่วงก็หน่วยใหญ่
บักม่วงกับหน่วยใหญ่เลขกับใหญ่ มันบ่แม่นธรรมดาดิอันนี้หนึ่งเนาะอันนี้สองก็เป็น
ครับ
แม่นค่ะ
สองเนาะ
ครับ7 ก็เป็น 7ครับ
ถ้าเฮาสิตีเอาสามตัวข้างเทิงนี่เป็นเกตเนี่ย จะเรียงกันมา1 เกต 2
จ้ะ
ถ้าสำหรับสายตาเจตูเด้อ
ก็รอฟังเลขแม่ชีนำ
รอ
712เลยเจตัวมันเป็น 712ครับ
แม่น 712บ่
712ก็ได้
เฮารอฟังเบิ่งเลขแมซี่พร้อมว่าสิตรงกับบักม่วงบ่ตอนนี้แมซี่บ่รู้ว่าเฮาเห็นเลขในบักม่วง
ค่ะค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
อยู่ในคลิปเดียวกันนี่แหละ
อุบไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
อุบไว้ก่อนเฮาใจเย็นๆถ้าฟังเบิ่งเนาะ
เพราะว่าแม่ชีเพิ่นอาบน้ำก่อนเพิ่นฮ้อนเพิ่นเพิ่งมาถึง
แม่นเพิ่นฮ้อนเพิ่นเพิ่งจะมาถึง โอ้ยงามอีหลีพี่น้อง
เอามากับคนมีเส้นก็ต้องได้มีแนวทางดีๆอย่างนี้แหละครับ
จับขึ้นปุ๊บมันก็เห็นปาบโหลดแม่เบิ่งนี่
ครับ
แม่นอยู่ค่ะ
บ่แม่นธรรมดา
เพิ่นเห็นหน่วยใหญ่เพิ่นเห็นของใหญ่เพิ่นฟ้าวเอาสิปาดเพิ่นเลยเห็นเลข
แอดมินเห็นบ่ อ่ะ มาปาดบ่ลงเลยบัดทีนี้ปาดบ่ลง
ค่ะ
เอามึงเจ้าเห็นบ่เอา
แต่
เห็นค่ะเห็นชัด
นั่นแล้ว
เอาหันมาตั้งนี้จักหน่อย
เอาแม่นวลเห็นบ่เอา
แม่นวลเห็นตัวทั้งหน้านี่แม่นวลเห็นเป็นสะ
เจ้าเอา
เป็นเลขสาม
แม่นวลเห็นเลขสามหยัง
ค่ะ312ค่ะ
312
ค่ะ
มนทการเห็นหยัง
เอาเบิ่งอยู่ใน
แม่นวลเห็น312เด้อพี่น้อง
แต่ของแอดนี่เห็นก็เอาแค่สองตัวที่เห็นชัดๆก็คือ1กับ2แค่นี้
12
ค่ะ
มนทการเห็นสองตัว
แต่ว่าเลข 1กับเลข7ก็อย่าลืม
แมน
อย่าลืม
เอาพอสอเห็นหยัง
1272
ครับ712ครับ
พอสอเห็น 712กีดผ้ารวย
ตรงๆครับ
เห็น
72
72 แต่ละคนเห็นบ่คือกัน
แต่ละคนเห็นไม่เหมือนกันครับ
ก็คือกันนั่นแหละค่ะ
แม่นวลเห็นบ่คือ
อ๋อเมนวันเป็นจะเห็นเป็น3 เนาะ
สามเพิ่นเห็นเป็น
ค่ะ
เอาสี่ว่าฟังมัน127เลยเหรอครับพอตัวเลขที่เลี่ยงกันอยู่หันครับ
สาม แมน จ้านี่เบิ่งเอา
ครับ
FC เห็น FC เห็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานำเด้อ
แล้วก็รอฟังเนาะ
แบ่งปันแนวทางแมน
แต่ว่าเลขสองนี่เด่นชัดเนาะค่ะเนาะ
ครับครับครับ
แล้วกะมารอเบิ่งว่าแม่ซี่สิปล่อยเลขตัวนี้บ่
ครับเราต้องรอลุ่นลุ่นครับเราต้องรอลุ่นครับ
ถ้าแม่ซี่ปล่อยเลขตัวนี้เฮาก็จวดจาดฟาดบึ้มเลย
ครับ
เอาเจหน่วยอื่นนี่อีกบ่คือมีแต่หน่วยใหญ่ๆร่องเดี๋ยวแต่ว่าเอามีดออกก่อนนะเจ
โอ้ยเบิ่งเอา เอาเจ้าเบิ่งเอา
นี่ค่ะแมสซี่เป็น
เอาข้างนึง
มันงามคักแต่ตี
ตัวใหญ่เนาะเจเนาะ
บอกม่วงก็งามแม่นสีแดงพร้อม
สีแดงพร้อมดิหัน
แต่ว่า
แล้วเจตูกับพึ่งจะมารอบแรกเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ค่ะเจตูเพิ่งมา
เจ๊เจ้าหมุนหมุนจังน้อยบ่บ่บ่
หมุนแบบไร
<laughs> หมุน
หมุนสิวะ
บ่หมุนเออครับ
อ๋อ
นี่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 เดี๋ยวสิว่าให้พี่น้องฟังว่า
เออเอาเว้า
เลขมันอยู่หม่องใดแน่
เว้าเว้า
1 2 7
เห็นบ่
เห็นว่าครับตัวสีดำๆเป็นเลข7ครับ
นี่
หน่วยอื่นมีบ่
อยู่หัวมะม่วงนะครับ
รวยนี่กับบ่มี
นี่แต่หน่วยใหญ่ๆเนาะมันบักม่วงคือหมากอีหยังกัน
บักม่วงพันนี่อัน
พันเขียวใหญ่ค่ะ
พันเขียวใหญ่บ่
ครับพันเขียวใหญ่
ค่ะ
แต่ว่ามีตัวเดียวนี่ล่ะมีหน่วยเดียวนี่ล่ะ
ครับ ครับมีหน่วยเดียวแล้วพอเพิ่นให้หน่วยเดียวเพิ่นถึงบอกว่ามาเอาเนี่ยแหละครับ
มันบ่ให้หลายโตค่ะ
เพิ่นเอิ้นมาเอาบักม่วงเลยเพิ่นวางมาบักม่วงอันนั้นแม่ออกเพิ่นวางสิเนาะ
ครับ
มาเอาบักม่วงไปกินทา
มนทการก็เลยแลนไปเอามาเกตูเห็นหน่วยใหญ่ก็เลยหลูบใส่ <laughs> ที่นี่พอตื่นเต้นจับขึ้นมา10 บาทจังเลยล่ะว่าเห็นเด้อถ้าเป็นตามเจตูตีเด้อ
ครับ
มองนี่เป็นเลขหนึ่งเด้อค่ะ
ครับ
มองนี่เป็นเลขหนึ่งข้างบนมาเป็นเลข7ค่ะ
อืม
มองนี่เป็นเลข2ค่ะ
172 ค่ะค่ะ
ค่ะ 172 เด้อถ้าเป็นเจตูเด้อ
อืม
ถ้าเป็นเจตูตีแต่มนทการเห็น12
ครับ1 2มันชัดๆอยู่แล้ว
1272
1 2 7
นี่ละ
1272
นะครับ
1272จ้ะ
372 312
ตัวเดียวกันคือเก่า
เอา
ผิดแต่ว่ามี3มาแทรกคือสื่อ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็รอแม่ชีกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวสักพักครับ
ของแม่นวล เฮารอเบิ่งว่าเพิ่นสิให้ตัวเดียวกันบ่เนาะ
ครับครับ
นี่เพิ่น จะ ว่าเป็นซื้อเพิ่นซะไปเนาะเพราะว่า
ค่ะเป็น
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นกับมาผ้าบอกผ้าวาซ้ำนั่นแหละ
ค่ะ
จ้ะ
กับ มันจะมามีมาแป๊บแป๊บหนึ่งน่ะนะคะมันจะมีความรู้สึกมาแป๊บหนึ่งสิว่าเป็นล่างกับบ่แมนเป็นซื้อเพิ่นมาซื้อให้วางสินะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับครับเป็นสื่อ
เดี๋ยวถามยืนนะหนูเห็นหนูไปไหว้พระตรงนั้นจะพาเขาไป
ค่ะค่ะ
ครับผมครับผม ยังจะมีผาหลายๆเนี่ยครับ
นี่ค่ะ
ตัวเดียวโคโล
เนี่ยที่มีผาหลายๆเนี่ยเพราะว่าเพิ่นโชคดีกับยาคูนนี่แหละครับเพิ่นได้โชคได้ลาภครับ
มีญาติธรรมเขามาขอยาดีเขาบ่ ถูกใจยาค่ะ มันมีญาติธรรมเพิ่นมาทางไกลเพิ่นมาขอบุญขอบารมีน้ำเจ้ายาเจ้ายาโปรด แผ่ บุญแผ่กุศลให้ออกไป ปล่อยสู่ปล่อยน้ำให้เพิ่นเด้อ วันที่เท่าใดก็เพิ่นว่า
เมื่อนี่วันที่ 28ครับ
มื้อนี้วันที่ 28ค่ะ
เมื่อ นั่นวันที่2
เพิ่นมาขอรหัสทรัพย์แม่ย่า ย่าเพิ่นมาขอรหัสทรัพย์ ย่าสิปล่อยย่ากะ ปล่อยซื้อ ผ่านสมบัติเด้อเจ้าค่ะ ที่ย่าสิบอกเพิ่นให้ตัวใดย่าก็บอกเพิ่นออกเป็นตรงๆอย่าปิดอย่าบัง ให้มีญาติธรรมเข้ามาเพิ่นสิมาซอยสร้างซอยแปลงเจ้าค่ะคุณย่า ย่าสิย่าดีใจว่าซั่นย่าดีใจ
โอ้ยยา
โอ้สา
เออย่
ดีใจ
ธุ
าเพิ่นมาแต่ทางใดว่าซั่น
สาธุสาธุ
มาตั้งแต่
พี่บุญรักครับ
ที่บุ ญรักค่ะ
คุณนายเจ้าค่ะเพิ่นมาแต่ทางพี่บุญรัตน์เพิ่นก็มาแต่ไกลอยู่สิบันซาหาบันลือเด้อเจ้าค่ะอย่าปิดอย่าบังให้ตรงๆเด้อเจ้าค่ะเพิ่นว่า วันที่2 วันที่2เนาะ
ครับวันที่ 2
ค่ะ 2 พฤษภา
เพิ่นมาขอ
พฤษภา
วันที่2พฤษภาเพิ่นมาขอรหัสทรัพย์รหัสสูงในเจ้าค่ะคุณย่าเจ้าค่ะ เพิ่นมาขอรหัสทรัพย์รหัสโชคคือมนุษย์ของเพิ่นก็คือ เพิ่น ว่าเป็นหวยรัฐบาล รางวัลที่1เลขท้าย3ตัวหันแม่เจ้าค่ะ ย่าปล่อยให้เพิ่นตรงๆ เพิ่นก็สิได้มาเฮ็ดมาสร้างมาปฏิบัติพัฒนาเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาเจ้าค่ะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุเจ้าค่ะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ เป็นมาสิไว้มันก็ ปล่อยออกมาให้ออกมาให้เพิ่นฮู้เพิ่นเห็น 10 วันสาขาวันนี้เพิ่นได้มาส้มบารมีเพิ่นหลายอย่าง ถ้าลูกว่าลูกไปก็ว่าให้ลูกไปลูกก็อยากไปเรียนไปเที่ยวก็ให้ไป จังซี่ละไปแล้วก็นำมา คันนำมาแล้วนาก็ปล่อยออกไปให้เพิ่นให้เพิ่นฮู้เพิ่น ได้เพิ่นก็สิได้มาปฏิบัติพัฒนาให้รุ่งเรืองเหลืองเหลี่ยม
เอาอิงไว้
ญาติธรรมเขามาหา
เอาพิงไว้รถค่ะ
พิงไว้ ปักมาล่วงดอก
แกนเนาะค่ะ
ยาได้หยังยาก็ อยู่กับยาเดี๋ยวถ้ายาออกไปปล่อยออกไป สาธุสาธุ ให้แก้ให้ใสเด้อเจ้าค่ะ ญาติธรรมเพิ่นมาทางไกลมาทางพี่บุญ
พี่บุญรักครับ
พี่บุญรักว่าซั่น เพิ่นมาขอรหัสทรัพย์รหัสสูตรมันยาพ่อมีให้เพิ่นแล้วไปถ้ามีแล้วก็บอกให้เพิ่นไปโดดเจ้าค่ะ ตอนนี้เพิ่นมาก็บ่ทันได้มีหยังแล้วแต่ขันหาขันนี้ก็ได้มาแต่งเอาอยู่นี่เจ้าค่ะเพิ่นบ่ได้เตรียมมา คือว่าเตรียมต้อนรับแขกซะไปเนาะเจ้าค่ะเนาะ 358
358
แม่นแท้ๆบ่ยา35เป็นตัวเก่าบ่มันเป็นตัวเก่าว่าแม่นบ่ยาโอ้ยยาว่าสิว่า359ว่าซั่น
โอ้359
ย่าว่าสิว่า359แต่ว่าเพิ่นหลุดปากออกมา358นั่นค่ะ
แม่นยาว่าสิว่า359
จะหลุดปากออกมา358เด้อค่ะ358 359นะคะ
ครับอันนี้เพิ่นหลุดปากออกมาเนาะครับ
เพิ่นว่าสิว่า359เพิ่น
เพิ่นเลยหลุดมาเป็น358
ว่าก็ให้ตุงให้เที่ยงให้ถ้ำเด้อเจ้าค่ะคุณยาเจ้าค่ะสิบันสร้างหาบันลือเพิ่นออกอีหยังวุ่นเพิ่นออก YouTube ล่างก็บ่ค่อยฮู้จัก
ค่ะ YouTube ค่ะ
เพิ่นออก YouTube เพิ่นเด้อเจ้าค่ะยาเอ้ยยาเจ้าค่ะญาติธรรมเพิ่นมาถ่ายทำออก YouTube ยาอยากมีลูกเผิงลูกเทียนเขามาบ่ขาดสายสิบันสร้างหาบันลือเพิ่นเลยเจ้าค่ะตอนนี้ก็คือเพิ่นมาขอเพิงผ้าบาทและมีน้ำยาเจ้าค่ะเพิ่นก็บ่ทันได้มีหยังมาดอกเจ้าค่ะเพราะว่าเพิ่นมาขอเพิงผ้าบาทแล้วมีน้ำยา ยาก็บ่เป็นหยังยาบ่เป็นหยังลูกที่ถ้ำญาติที่ถ้ำมาแต่ทางไกลจ้าเจ้าค่ะก็มีเท่านั้นเลยเจ้าค่ะเจ้าค่ะเพิ่นว่าจะฝากญาติธรรมที่มาแต่ทางไกลยาว่า359เนาะ
359
ค่ะ
สาธุ
สาธุสาธุเม็ดเดียวเนาะ
ที่แรกยาลงปากออกมาว่า358แต่ว่าบัดนี้ยาว่าหลุดปากเนาะบัดนี้เพิ่นว่ามันเป็น359
ค่ะที่จริงเพิ่นจะปล่อย359แต่ว่าเป็นหยังคือหลุดปากออกมา358
แม่นพี่น้องเอาไปพิจารณาเอาเนาะ
ค่ะ
3883 5885ก็เป็นไปได้
5995เนาะค่ะ
จ้ะไปตัดเอาเนาะค่ะเนาะจ้ะเอาขอบคุณแม่ล่าง
ครับขอบคุณแม่ร่างหลายๆเด้อครับสาธุสาธุคือครับโทษครับ
ค่ะ
สื่อครับ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
ที่เว้าน่ะโยมแม่ตามที่จริงเนาะเพิ่นสิมีตัวพานมีผู้พานให้
ครับ
เพราะว่าเพิ่นว่ามีขี้เว้าไปหลายมันก็เป็นดาบสองคมเนาะแต่มื้ออื่นมีขี้ที่ทำบุญมื้อนี้เพิ่นก็ขอยาให้โปรดภายญาติโยมเนาะมื้ออื่นวันที่29เพิ่นสั่งมาให้มีขี้สิไปทำบุญให้เพิ่นเทพไทยเทวดาความหมายนะจ้ะมีแต่เฮ็ดน้ำแนวบ่เห็นศรัทธาคือความเชื่อเอาพวกเจ้าก็เฮ็ดของพวกเจ้าต้องเอาวันที่29สิเอาวัน28ก็บ่เอา 20มาที่30เพิ่นก็บ่เอาเพิ่นสิเอา29ตัววันเดียวว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นอันนี้มันบ่แม่นความฝันมันบ่แม่นอันนี้ถ้าว่าเห็นก็คือลางๆสินะคะแต่ว่าสัตว์บ่สัตว์ผู้ที่มาบอกมีขี้นะคะ
ค่ะ
ลงมาใกล้ๆ
มันบ่แม่นความฝัน
เป็นมือลง
เป็น คันสิว่าฝันกะเป็นล่างๆแม่นบ่ค่ะ
เป็น มันเป็นลางๆมันเป็นภาพของเพิ่นมันเป็นตัวของเพิ่นมาบอกอีหลี
เป็นนิมิต
ค่ะ
เป็นนิมิตของเมสซี่เนาะค่ะเนาะ
จ้ะจะมีขี้บ่ฮู้ว่าสิบอกว่าจังได๋บ่มันความฝันมันก็เลยเว้าบ่ถือว่ามันแม่นมีขี้ฝันหรือว่ามันแม่นไอ้
หรือเพิ่นมาอีหลีเนาะค่ะ
มาอีหลี
เป็นนิมิตเนาะเจตูแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ เป็นนิมิตค่ะนิมิตของเมสซี่เนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ จ้ะ
นิมิตเมสซี่นี่หมายถึงว่าพุ่มเพิ่นมาหาคือพุ่มบ่มีหัว
จ้ะเพิ่นบ่มีหัวเพิ่นว่าอยากให้ทำไม่ขี้ทำบุญให้
ค่ะอยากให้แมสซี่ทำบุญให้แมสซี่ตั้งใจสิทำวันที่30 ไปมุ่นพระเรียบร้อยแล้ว
จ้ะเพิ่นบ่เอา แม่น
เตรียมทุกอย่างใส่วันที่30 แต่เพิ่นบ่เอาเพิ่นสิเอาวันที่29
แม่นเพิ่นบ่เอา 29มื้อเดียว
ซึ่งบัดที่นี่ตัวเลขของเพิ่นที่เพิ่นบอกแมสซี่ให้แมสซี่ทำบุญให้นี่เป็น วันที่29มาตรงกันกับ
เพิ่นบอก
เพิ่นบอกว่า529เนาะค่ะ
เพิ่นบอกว่าหา
สามโตนะคะ 29
สาม ตัว529บัดนี้ของแม่ยาของยาคูนมาซื้อกันกับไอ้ แม่ออกเพิ่น กะซ้ำตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่า5995ถ้าตัด529ออกมาก็เป็นตัวเดียวกันคือเก่าจ้ะ
ค่ะก็อยู่ในนั้นค่ะแม่นค่ะ
พี่น้อง FC ก็เอาไปพิจารณาเอาแม่ซี่เพิ่นก็บ่ได้ปล่อยบ่ได้หยังดอกแต่ว่าคือ
แล้วแต่สายบุญที่เข้ามา
เว้าง่ายๆก็คือว่า เพิ่นอยากทำบุญเพิ่นอยากได้กองบุญ
จ้ะ
ของอันภูมิเพิ่น
มื้ออื่นนี่นะ
จ้ามื้ออื่นนี่
เฮ็ดแท้
วันที่ 29
จ้าที่
เฮ็ด
นะคะ
29
ที่เฮ็ดแท้
วันที่29 ปูเว้าง่ายๆคือปูหัวขาด
ทำแท้ ปูบ่มีหัวมาบอก
เราบ่มีหัวเป็นภูมิ
แล้วอยากได้บุญได้บุญแล้วเพิ่นก็สิมีครบนะเพราะถ้าสมมุติถ้ามีที่ทำบุญให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็สิมีครบ
เพิ่นสิมีครบ
ค่ะ
แม่นค่ะอันนี้แหละเพิ่นมาขอบุญนำมีชีให้มีชีทำบุญให้ความหมาย
ค่ะ ตรงนี้เพิ่นยังขาดหัวเพิ่น
ขาดบ่มีหัว
ค่ะ
มื้ออื่นเนาะคะวันที่29นะคะ
จ้ะ ก็
ไปทำบุญจริงคือมืออื่น
ทำบุญจริงเอาผู้ใดสิร่วมบุญกับมีชีก็ได้เด้อละบาท2
ครับ
บาท
ค่ะ
คอยทำคิดจริงทำจริง เราต้องเฮ็ดให้เห็น
ค่ะ
จังหวัดที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่นเป็นพญานาคสองตัวเพิ่นมาบอก
อืม
ค่ะ
เพิ่นมาบอกผู้ขาก็ได้เฮ็ดลงทานให้เพิ่นอีหลีได้บวงสรวงให้เพิ่นอีหลี
ขอทำบุญนะครับมื้อนี้
โอ้
เพิ่นก็ได้จังซี่แหละเพิ่นก็มา บอกนี่ก็บอกตัวเดียวผู้ไม่กี้บอกสัตว์เพราะไม่กี้เป็นคนปึก เพิ่นก็มาบอกเพิ่นมาซื้อตัวเดียวก็58ตัวเดียว
โอ้ย
เพิ่นบอกไม่กี้ก็บอกไอ้อหย่างละ8 817 718ไม่ออกออมสินน่ะนะ
ค่ะ
อืม
สามตัวน่ะข้างล่างก็บอก38ก็ออกออมสินนี่เลย ความหมายน่ะ
จ้าออก
คือบอกมันเป็นอย่างสั้นถึงว่าให้ว่าความฝันก็บ่แม่นให้ว่านิมิตก็คือสิเป็นมันเป็นลางๆแหมเฮาบ่รู้เฮาฝันบ่ฝันแต่เฮาเห็นอีหลีได้โยมพ่อ
อืมครับ
มีขี้นี่เห็นไหมมีขี้ให้เบิดนะ
แบบเห็นล่างๆมาเลยมันบ่ครับ
แม่นค่ะก็เป็นผู้ใหญ่ๆดำๆคืองวดนี้ได้นี่ งวดที่แล้วผ่านไปเขาก็เฮ็ดแล้วเฮ็ดทั้งลงทานเฮ็ดทั้งบวงสรวง เฮ็ดให้เพิ่นน่ะค่ะ
ครับผม
ก็ได้อีหลี
ก็ได้อีหลีติครับ
ก็ญาติโยมกับผู้เพิ่นเข้ามาแต่มีขี้ก็ธรรมดาแหล้วเนาะ
ขอแล้วก็เอฟ ค่ะ
แต่นี่แหละก็แล้วแต่สายบุญสายกุศลเพิ่นสิเมตตาแต่เฮาได้มาแล้วผู้ขาบ่ได้เรียกร้องหยังแต่เพิ่นเมตตาก็คือเห็นนั่นล่ะจังซี่แหละมาเห็นอย่างโยมพ่อเนาะจากมาบ่เคยมีหยัง
ครับ ครับผม
แต่จนว่ามีจนสำเร็จน่ะ ก็มีแต่บุญกุศลที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างเฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นไปตลอด
ครับ
บ่แม่นได้แต่เทศไทยเด้โยมพ่อโยมแม่ที่ทำบุญร่วมกับมิชีทุกคน พอมิชีสวดมนต์ทุกมื้อมิชีให้บุญทุกวัน ไม่เว้นเลยแม้แต่ครั้งเดียว บ่แม่นว่ามีชีบ่ให้ เอาบ่ทันฮอดบ่ทันเพิ่นไปจอดอยู่บ้านโน้นเนาะ
ค่ะ
บ่พอ5 นาทีเนี่ยตามมาพวกเจ้ามาเนี่ยมันเพิ่นเงิดหลายเพิ่นเงิด
โอ้ยบ่แม่นรถแม่ชีบ่
การตอนแรกลุงขับรถมาค่ะลุงเพิ่นก็ว่าโทรบอกแมซี่โทรหาแมซี่เราบอกซั่นบ่ฮึจักเพิ่นสิอยู่หรือบ่อยู่บ่นี่ว่าซั่นค่ะก็ค่าขับรถเลยบ่ได้โทรแหมค่ะแมซี่พอดีมาฮอดสวนยางเนาะค่ะ
เพิ่นเงิดอีหลีดิ ค่ะ
มาฮอดป่ายางเอ้ารถตีไฟเลี้ยวอย่าว่ารถอย่าว่าแมซี่อยู่ทางนั้นเด้อซั่นพากันเว้ากันมา
มีขี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเขาจอดอยู่ในบ้าน
อ๋อ
ฤาษีฤาษี
อ้าว
เอาพอดีมาซุ่มนุ่มกัน
โอ้ฤาษีมา
อยาก
สี
พอดี
มาคุยกัน
หลอดก็มา
ปู
กับคุยกัน
พอดี
ฤาษี
แล้วบาท
บัดเอา
ก็มา เอามาเมื่อนี้แนวทางดีๆทั้งนั้นนะคะ
นี่
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางครับจากสถานธรรมแม่ชีดมครับ529ครับอันนี้คือเลขของแม่ชีเนาะครับแม่ย่าคุณเพิ่นหลุดปากหา358ครับเพิ่นหลุดปากครับ แต่ตัวตรงคือ359ครับแอดกระตัดออกมาให้ซื้อครับจริงๆแล้วเพิ่นให้ มีอยู่3ชุดแหละครับ529 358 359แค่นั้นครับแต่ว่าแอดตัดมาให้พี่น้องเบิ่งซื้อครับเอาให้พี่น้องไปวิเคราะห์ด้วยครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับขอให้พี่น้องโชคดี กันทุกผู้ทุกคนครับ ให้รวยๆเฮงๆครับเขา มาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ
จงมีสติ